ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินหลากหลายรุ่นจากทั่วโลก ทั้งในด้านของเทคโนโลยีสมรรถนะและประสิทธิภาพการใช้งานโดยเฉพาะในปี 2026 นี้เราจะพาคุณมาดูหนึ่งในเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่ได้รับความนิยมและการยอมรับในระดับโลก นั่นคือKAI T-50 Golden Eagle จากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผลงานวิศวกรรมการบินที่น่าประทับใจของยุคนี้ KAI T-50 Golden Eagle คือเครื่องบินที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Korea Aerospace Industry หรือ KAI ร่วมกับบริษัท Lockheed Martin จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบเครื่องบินขับไล่ การผสมผสานความรู้ทางเทคโนโลยีจากทั้งสองประเทศได้นำไปสู่การสร้างเครื่องบินฝึกที่มีความสามารถสูง มีลักษณะใกล้เคียงกับเครื่องบินรบสมรรถนะสูง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกนักบินก่อนเข้าสู่การบินในเครื่องบินรบจริง ตัวเครื่องของ T-50 มีรูปลักษณ์ที่เพรียวลมมีระบบแอโรไดนามิกที่ทันสมัยมีความสามารถในการทำความเร็วสูงสุดถึงประมาณ 1.5 มัคหรือประมาณ 1,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกเท่านั้น แต่ยังสามารถปฏิบัติภารกิจในรูปแบบของเครื่องบินโจมตีเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยรุ่นที่ถูกปรับแต่งเพื่อผ่านกิจการรบคือ FA-50 ซึ่งติดตั้งระบบอาวุธครบครันทั้งปืนกล.3 มิลลิเมตรระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ห้องนักบินของ T-50 ถูกออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับห้องนักบินของเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง มีจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่สามารถแสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนช่วยให้นักบินสามารถฝึกการใช้งานเครื่องบินรบได้อย่างสมจริง มีระบบควบคุมแบบ Fly-by-Wire ซึ่งเป็นระบบควบคุมการบินด้วยอิเล็กทรอนิกส์ที่แม่นยำ ตอบสนองรวดเร็ว และช่วยลดภาระในการควบคุมของนักบิน ในด้านของเทคโนโลยี T-50 ได้รับการติดตั้งเรดาร์ควบคุมการยิง ระบบสื่อสารที่ทันสมัยและระบบการเชื่อมต่อข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงกับระบบการรบของเครื่องบินลำอื่นๆ ในรูปแบบเครือข่ายสนามรบยุคใหม่ ความสามารถเหล่านี้ช่วยให้ T-50 สามารถทำหน้าที่ได้มากกว่าเครื่องบินฝึกทั่วไป ทั้งการลาดตระเวนการสนับสนุนภาคพื้นดิน และการสกัดกั้นทางอากาศในบางสถานการณ์ ในปี 2026 นี้หลายประเทศยังคงให้ความสนใจและจัดหาหรือร่วมมือในการผลิต T-50 เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ต้องการยกระดับการฝึกนักบินให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล หรือประเทศที่ต้องการเครื่องบินโจมตีเบาที่มีราคาถูกพบว่าเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแต่ยังคงไว้ซึ่งขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ เครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานแล้วในหลายประเทศ เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย และโปแลนด์ ซึ่งต่างรายงานถึงประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมในการใช้งานจริง ด้านการบำรุงรักษาและความคุ้มค่า T-50 ถือเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนในการดูแลต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงอย่างมาก ทั้งในด้านการซ่อมบำรุงอะไหล่และการฝึกอบรมนักบินระบบต่างๆ ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่าย และทนทานต่อสภาพแวดล้อมในหลากหลายพื้นที่ เหมาะกับภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง สิ่งที่ทำให้ T-50 โดดเด่นคือการที่มันสามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเครื่องบินฝึกพื้นฐานกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ทันสมัยได้อย่างลงตัว นักบินสามารถเรียนรู้ระบบควบคุม อาวุธและการบินความเร็วเหนือเสียงจากเครื่องลำนี้ ก่อนจะเปลี่ยนผ่านไปยังเครื่องบินรบจริงได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย หากคุณเป็นผู้ที่สนใจด้านการทหาร เทคโนโลยีการบินหรือเพียงแค่อยากรู้จักเครื่องบินรุ่นต่างๆ จากทั่วโลก T-50 Golden Eagle คือตัวอย่างที่ดีของเครื่องบินที่ผสานทั้งเทคโนโลยี สมรรถนะและความคุ้มค่าไว้ในเครื่องเดียว ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเครื่องบินและเทคโนโลยีการบินในอนาคต